ดูอีกหนึ่งเรื่องในเรื่องของการจ้างงานกันบ้างนะฮะหน่วยงานอีกหนึ่งหน่วยงานเลยที่เราก็มีการนำเสนอข่าวสารนะครับนั่นก็คือกรมชลประทานเขามีการกระจายพื้นที่กันเพื่อที่จะรับคนงานหรือว่ากำลังแรงงานเข้ามาทำงานกันนะครับตอนนี้ให้เขาเรียกว่าให้อัตราการจ้างงานไปถึง
ค่ะ
70,000 คนแล้วนะแล้วก็ยังมีในเรื่องของการสร้างรายได้ทดแทนให้กับเกษตรกรกันด้วยพาคุณผู้ชมไปติดตามนะครับข่าวสารนี้กันเลยครับ นายประพิษจันมาครับอธิบดีกรมชลประทานนะครับเปิดเผยว่ากรมชลประทานได้ดำเนินการโครงการจ้างแรงงานชลประทานเพื่อช่วยเหลือเกษตรกรในปีงบประมาณ 2566 เพื่อปฏิบัติงานซ่อมแซมบำรุงรักษาขุดลอกปรับปรุงงานชลประทานครับโครงการส่งเสริมการดำเนินงานอันเนื่องมาจากพระราชดำริงานก่อสร้างแหล่งน้ำและระบบส่งน้ำเพื่อชุมชนแก้มลิงการจัดการคุณภาพน้ำรวมทั้งโครงการป้องกันและบรรเทาภัยจากน้ำเพื่อให้เกษตรกรนั้นมีรายได้ทดแทนจากการว่างเว้นการทำการเกษตรโดยในปีนี้นะครับมีแผนจ้างแรงงาน ประมาณอยู่ที่ 86,000 คนครับระยะเวลาการจ้างอยู่ระหว่างวันที่3ถึง10 เดือนวงเงินจ้างแรงงานนะครับอยู่ระหว่าง 26,100 บาทถึง 87,000 บาทต่อคนเลยนะซึ่งอยู่กับระยะเวลาในการจ้างแต่ละคนด้วยนะครับ
ซึ่งเกณฑ์การจ้างแรงงานนะคะก็จะพิจารณากลุ่มเป้าหมาย 4 กลุ่มด้วยกันค่ะ ได้แก่เกษตรกรนะคะที่ขึ้นทะเบียนกับกรมส่งเสริมการเกษตร หรือเกษตรกรในพื้นที่ ต่อไปนะคะก็คือสมาชิกกลุ่มผู้ใช้น้ำของกรมชลประทานในพื้นที่ ประชาชนและผู้ใช้แรงงานทั่วไป และหากแรงงานในพื้นที่ไม่เพียงพอ ก็ให้พิจารณาจ้างเกษตรกรหรือว่าแรงงานในพื้นที่ใกล้เคียงค่ะ จากหมู่บ้านตำบลอำเภอจังหวัด และลุ่มน้ำตามลำดับไปค่ะ ปัจจุบันนะคะก็มีการจ้างแรงงานทั่วประเทศไปแล้วกว่า 72,922 คน หรือว่าประมาณ 85% ของแผน โดยจังหวัดนะคะที่มีผลการจ้างงานมากที่สุด 3 ลำดับ ได้แก่จังหวัดอุบลราชธานีจำนวน 6,024 คนค่ะ จังหวัดสกลนคร 3,354 คน แล้วก็จังหวัดนครราชสีมา 3,330 คนค่ะ กรมชลประทานนะคะยังคงเดินหน้ารับสมัครจ้างแรงงานอย่างต่อเนื่อง ซึ่งยังมีตำแหน่งว่างค่อนข้างที่จะเป็นไปตามเป้าหมายนะคะ ขอเชิญชวนเกษตรกรแล้วก็ประชาชนทั่วไปเข้าร่วมโครงการ โดยสามารถติดต่อสอบถามหรือว่าสมัครนะคะ ได้ที่โครงการชลประทานใกล้บ้าน หรือว่าจะโทรไปสอบถามก่อนก็ได้นะคะ ที่สายด่วนกรมชลประทาน 1460 ค่ะ